ท้องตอน 40 เปิด5คุณแม่คนดังในวงการบันเทิง ท้องตอนอายุ 40 เรียกได้ว่าอายุไม่เป็นอุปสรรคในการตั้งครรภ์เลยทีเดียว แถมเกิดมาสมบูรณ์แข็งแรง บางคนขึ้นแทนเป็นซุปตาขวัญใจแฟนคลับกันแล้ว จะมีใครกันบ้างนั้นเราไปรับชมกันได้เลยจ้า คนที่ 5 บุ๋มปนัดดา เปิดกันที่นางแบบและพิธีกรสาวหลังจากออกมาเปิดใจและประกาศข่าวดีว่าได้แต่งเงียบกับนักกีฬาหนุ่มก๊อตอาทิตย์ และเมื่อสองครอบครัวรวมกันก็กลายเป็นครอบครัวใหญ่ที่น่ารัก มีลูกจริงถึง 4 คน ลูกบุญธรรมอีก 9 คน ซึ่งต่อให้มีอีกคนก็เลี้ยงได้สบายๆ จนล่าสุดก็ได้ประกาศข่าวดีว่ากำลังตั้งท้องกับสามี 1 คน ได้ลูกชายตอนอายุ 46 ปี ท่ามกลางความเป็นห่วงของแฟนๆ แม้ว่าจะเข้าเลข 4 แล้วแต่คุณแม่ก็แข็งแรงเตรียมความพร้อมรอคลอดแล้วล่ะจ้า คนที่ 4 ชมพู่อารยา คุณแม่ลูกสามแม้ว่าจะมีลูกชายไปแล้วตอนอายุประมาณ 30 จนกระทั่งเมื่อปี 64 เธอได้ประกาศว่ากำลังตั้งท้องลูกคนที่ 3 ซึ่งสาวชมพู่ก็ถือว่าตั้งครรภ์ตอนอายุ 40 ต้นๆ ซึ่งกว่าจะท้องลูกสาวไม่ง่ายเลย 2 ปีพยายามถึง 4 ครั้ง จนบางทีคุณแม่รู้สึกท้อเสียน้ำตาบ้าง แต่ก็คิดว่ายังไงก็จะไปต่อลองให้ถึงที่สุด ทั้งทางวิทยาศาสตร์แผนโบราณแผนปัจจุบันทำบุญทำทุกๆความเชื่อ จนในที่สุดก็ได้ลูกสาวสมใจและได้ตั้งชื่อว่าน้องแอบิเกล จนตอนนี้น้องก็ขึ้นแท่นกลายเป็นขวัญใจลูกซุปตาไปแล้วล่ะจ้า คนที่ 3 อ๋อมสกาวใจ คุณแม่ลูกหนึ่งที่เคยตั้งท้องตอนวัย 40 ปี หลังจากที่แต่งงานเข้าปีที่ 2 แต่เมื่อปล่อยตามธรรมชาติ ลูกคนแรกก็ยังไม่มาสักที จึงได้รีบเคลียร์งานพร้อมกระจูงมือคุณสามีไปพบแพทย์เพื่อตรวจร่างกายและเตรียมใช้วิธีทางวิทยาศาสตร์ช่วย แต่ปรากฏว่าวันที่ไปตรวจร่างกายหมอกลับพบว่าผนังมดลูกหนาผิดปกติทำให้สงสัยว่าอาจจะตั้งท้อง จึงได้ตรวจเลือดเพื่อยืนยัน และปรากฏว่าเธอก็ได้ตั้งท้องจริงๆ ได้เดือนกว่าแล้วเรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์หนักมากเพราะว่าไม่คิดว่าจะสามารถท้องได้เองตามธรรมชาติ เนื่องจากเธออายุ 40 ปีแล้ว ทั้งยังเป็นคนที่ประจำเดือนมาไม่ปกติเลยไม่เอะใจว่าตัวเองท้อง ซึ่งก็ถือว่าโชคดีมากๆ ที่ไม่ต้องเสียตังค์หลักแสนเป็นค่าทำเด็กหลอดแก้ว แถมยังได้ลูกชายตั้งชื่อว่าน้องจอมทัพ เรียกได้ว่าท้อง 40 แล้วแต่ก็ไม่เป็นปัญหา คนที่ 2 วิกกี้สุนิสา สำหรับนักแสดงสาวคุณแม่ลูกสองที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้ท้องลูกชายคนที่ 2 และตั้งชื่อว่าน้องไทเลอร์ พาลูกชายอุ้มท้องถ่ายแบบฉลองวันเกิดตอนเมื่อเธออายุ 40 ปี โดยเธอนั้นได้เผยโมเมนต์ความเป็นแม่ตอนวันเกิดอายุ 40 ที่วันเกิดปีนี้เธอได้ของขวัญสุดพิเศษนั่นก็คือลูกชายอีกคนในท้อง แถมตอนคลอดก็ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูก เรียกได้ว่าต่อให้คลอดตอนอายุ 40 ก็ไม่เป็นปัญหา แถมเธอก็คงความสวยเป๊ะแทบไม่เปลี่ยนเลย แม้อายุจะเพิ่มขึ้นเข้าเลข 4แล้วก็ตาม คนที่ 1 นาเดียโสนกุล อดีตนักแสดงและพิธีกรสาวหลังจากที่แต่งงานกับหม่อมหลวงอภิมงคลโสนกุลณอยุธยา ซึ่งทั้งคู่ก็ได้มีโซ่ทองคล้องใจเป็นลูกน้อย2คน นั่นก็คือลูกชายคนโตน้องนบ และลูกสาวคนเล็กที่ได้ตั้งท้องตอนอายุประมาณ 40 ปี และตั้งชื่อว่าน้องโมนา แม้ว่าจะท้องตอนอายุมาก แต่ก็ไม่เป็นปัญหาในการคลอดเลย แถมยังเติบโตมาเป็นเด็กที่แข็งแรงและน่ารักมากอีกด้วย